เรื่องกาแฟใส่เกลือ เขาเจอเธอในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง เธอดูโดดเด่นมาก และมีผู้คนมากมายรุมล้อมเธอ ในขณะที่เขาดูเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีใครใส่ใจเขาเลย และหลังงานเลี้ยงเลิก เขาได้มีโอกาสชวนเธอไปดื่มกาแฟต่อ เธอประหลาดใจมาก แต่ท่าทีที่สุภาพของเขาทำให้เธอตอบตกลง พวกเขานั่งที่ร้านกาแฟดีๆแห่งหนึ่ง เขาดูประหม่าจนพูดอะไรไม่ออก เธอรู้สึกอึดอัดมากจนคิดในใจว่า ได้โปรดให้ฉันกลับบ้านเถอะ แต่ทันใดนั้น เขาถามบ่อยว่า ขอเกลือป่นได้ไหม ทุกคนในร้านหันมาจ้องเขาด้วยความประหลาดใจ เขาอายจนก้มหน้า แต่ก็ยังเติมเกลือลงในกาแฟ และก็ดื่มมันซะด้วย ทำให้เธอต้องถามเขาอย่างอดไม่ได้ว่าทำไมชอบกาแฟรสชาติแบบนี้ล่ะคะ เขาก็ตอบว่าเมื่อเขายังเด็ก บ้านเกิดอยู่ที่ริมทะเล เขาเป็นลูกน้ำเค็ม เล่นกับทะเลทุกวัน เขาเคยชินกับรสเค็มของเกลือ เหมือนกับรสชาติของกาแฟเค็ม เพราะฉะนั้นเมื่อทุกครั้งที่เขาได้ลิ้มรสกาแฟเค็มๆ เขาก็จะนึกถึงวัยเด็ก คิดถึงบ้านเกิด เขาคิดถึงพ่อแม่ที่อยู่ที่นั่น เขาเล่าไป น้ำตาก็ไหลอาบแก้มไป เธอรู้สึกสงสารเขาจับใจ นั่นเป็นความในใจลึกๆของเขา ผู้ชายคนไหนที่กล้าบอกว่าเขาคิดถึงบ้าน แสดงว่าเขาต้องรักครอบครัวอย่างมาก และมีความรับผิดชอบต่อครอบครัว ดังนั้นเธอจึงเริ่มประทับใจในตัวเขา เริ่มชวนเขาคุย เล่าถึงบ้านเกิดของเธอบ้าง ชีวิตในวัยเด็ก ครอบครัวของเธอ เธอกับเขาคุยกันถูกคอมากขึ้นเรื่อยๆ และจากการเริ่มต้นที่ดี ทำให้เขากับเธอคืบหน้าความสัมพันธ์ต่อไป จนในที่สุด เธอก็ค้นพบว่าเขาคือผู้ชายแบบที่เธอต้องการอย่างแท้จริง เขาใจกว้าง อ่อนโยน อบอุ่น และดูแลเป็นอย่างดี เขาเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ แต่เธอเกือบจะมองข้ามเขาไป ต้องขอบคุณกาแฟแก้วนั้น และชีวิตรักที่สวยงามเช่นนี้ ก็เหมือนดังเรื่องทั่วๆไป เมื่อเธอตกลงใจแต่งงานกับเขา และมีความสุขมาโดยตลอด โดยทุกๆครั้ง เธอต้องใส่เกลือลงในกาแฟทุกครั้ง ที่เธอชงกาแฟให้เขา เธอรู้ว่านี่เป็นกาแฟที่เขาโปรดมากที่สุด หลังจากนั้น สี่สิบ ปี ความตายก็ได้พรากเขาไปจากเธอ เขาทิ้งจดหมายไว้ฉบับหนึ่ง ข้างในมีใจความว่า ที่รัก อภัยให้ผมด้วย ที่ต้องโกหกคุณชั่วชีวิต แต่มีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นที่ผมโกหกคุณ คือเรื่องกาแฟเค็มนั่น จำวันแรกที่เรานัดกันได้ไหม ผมประหม่ามากในตอนนั้น จริงๆแล้วผมต้องการน้ำตาล แต่ผมพูดผิดเป็นขอเกลือ ซึ่งมันยากที่จะกลับคำในตอนนั้น ผมจึงต้องปล่อยมันไป ซึ่งผมไม่คิดว่านั่นจะทำให้เราได้เริ่มต้นการพูดคุยกัน ผมพยายามที่จะสารภาพกับคุณหลายครั้ง แต่ผมไม่กล้าที่จะสารภาพออกไป ทำให้ผมสัญญากับตัวเองว่าจะไม่โกหกอะไรคุณอีกแม้แต่ครั้งเดียว ตอนนี้ผมจากคุณไปแล้ว ผมไม่ต้องหวาดกลัวอะไรอีก ดังนั้นจึงขอเล่าความจริงในจดหมายฉบับนี้ แท้จริงแล้ว ผมไม่ได้ชอบกาแฟรสเค็มแม้แต่น้อย มันรสชาติค่อนข้างแย่ทีเดียว แต่ว่าผมดื่มมันตลอดทั้งชีวิต ตั้งแต่ได้รู้จักกับคุณ ผมไม่เคยนึกเสียใจในสิ่งที่ผมทำเพื่อคุณเลย การที่ได้พบคุณเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดชีวิตของผม ถ้าผมได้มีโอกาสมีชีวิตอีกครั้ง ผมก็ยังอยากจะได้พบคุณ และมีคุณเป็นภรรยาผมอีกครั้งเช่นกัน แม้ว่าผมจะต้องดื่มกาแฟรสเค็มอีกตลอดชีวิตก็ตาม น้ำตาของเธอหยดใส่กระดาษจดหมายจนเปียกชุ่ม และหลังจากนั้นหากมีใครถามเธอ กาแฟเติมเกลือรสชาติเป็นอย่างไร เธอก็จะตอบเสมอว่ามันหวาน
เมื่อไรที่ฉันนั้นอ่อนล้า และเหมือนต้องยืนลำพัง สิ่งหนึ่งที่เหลือเป็นความหวัง คือเธอคนเดียวรู้ไหม ก็เพราะเธอคือลมหายใจ ให้ฉันได้มีชีวิตอยู่ อยู่เพื่อรักเธอ และจะรักอย่างนี้เรื่อยไป
จะห่างกันแสนไกลสุดฟ้าฉันนั้นก็พร้อมจะไป
ไม่ว่าจะแสนนานแค่ไหน เฝ้ารอแต่เธอเสมอ
ก็เพราะเธอคือใจทั้งใจ
และฉันไม่มีเธอไม่ได้ อยู่เพื่อรักเธอ และจะรักอย่างนี้เรื่อยๆไป เธอคนเดียวที่ทำให้วันทุกวัน มีความหมาย
สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต คือการได้พบเธอ
คือการได้พบเธอ และเราได้รักกัน
ถ้าหากวันไหนเธออ่อนล้าฉันนั้นจะคอยดูแล
ที่อยู่เป็นเพื่อนเธอเมื่อแพ้ ไม่ห่างจากกันจำไว้ ก็เพราะเธอคือใจทั้งใจ และฉันไม่มีเธอไม่ได้ อยู่เพื่อรักเธอ และจะรักอย่างนี้เรื่อยๆไป อยู่เพื่อรักเธอ และจะรักอย่างนี้ เรื่อยๆไป